สวัสดีค่ะ ข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีค่ะ รายงานข่าวประจำวันเสาร์ที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มีเรื่องของข่าวดีผู้ที่รับรางวัลที่หนึ่งของสลากกาชาดจังหวัดลพบุรี และเรื่องของการเตรียมความพร้อมในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงภัยแล้งของฐานหาร พร้อมด้วยเรื่องของสองสามีภรรยาค่ะ ฆ่ากันเสียชีวิตภายในบ้านด้วยสาเหตุอะไร สักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดของข่าวค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่การรายงานข่าวข่าวแรกค่ะ เหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีค่ะ จัดพิธีมอบรางวัลที่หนึ่งให้กับผู้ถูกสลากกาชาดซึ่งได้รับรถกระบะจากกาชาดจังหวัดค่ะ โดยเมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนางสุวจีสิริปัญโยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลให้กับผู้ถูกสลากกาชาดการกุศลจังหวัดลพบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นรางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งรางวัล โดยมีนางประภารัตน์เกตพันธ์รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วปลัดจังหวัด และคณะกรรมการเหล่ากาชาดร่วมเป็นสักขีพยานในการส่งมอบรางวัลในครั้งนี้ สำหรับผู้ได้รับรางวัลที่หนึ่งรถยนต์กระบะสี่ประตูจำนวนหนึ่งคัน ได้แก่นายสุริยพงษ์เพชรรัก อยู่ที่ตำบลวังขอนขว้างอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ทั้งนี้สามารถตรวจผลการออกสลากกาชาดได้ที่เว็บไซต์ของจังหวัดลพบุรี ดับเบิลยู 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 ดอท ลพบุรี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เว็บไซต์บริหารกิจการเหล่ากาชาดทาง เฟซบุ๊ก ของจังหวัดลพบุรี ซึ่งในกลุ่มของลพบุรีบ้านเรา อโฮม อลพบุรี หรือที่ เฟซบุ๊ก ของเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี และสามารถตรวจเช็ครางวัลได้ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 เจ็ด ซึ่งสามารถรับรางวัลได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห หกสิบหก โดยนำสลากกาชาดฉบับจริงพร้อมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนมาขอรับรางวัลตามวันเวลาและในห้วงเวลาราชการ โดยรายได้จากการจำหน่ายสลากกาชาดการกุศลในครั้งนี้ เหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีจะนำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดลพบุรีที่ได้รับความเดือดร้อนและรอความช่วยเหลือในทุกๆด้านให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป
อบตอะไรฮะ
บาง
คุณนายมาแล้ว
วาง
สวัสดีค่ะท่านค่ะสวัสดีค่ะ
บุคลากร องครักษ์ มาซื้อซื้อเขาซื้อยก
โชคดีจ้ะโชคดีจ้ะ
ปีหน้าซื้อเยอะๆนะคะ
โชคดีจ้ะโชคดีจ้า อ้าวว่างไปเลย
ใช้บางคนเอาไปถามว่าเอาไปใช้จะเอาไปยังไง ก็แล้วแต่เขา เออเปล่า อยากให้
บุคลากร องครักษ์มาซื้อซื้อเขาซื้อยกเล่ม
ก็คงโชคดีไม่ได้เลือกเลขด้วย ก็มาวางให้ต่อหน้าแล้วบอกจ่ายตังค์
ไปฝั่งนู้น
ค่ะคุณผู้ชมคะต่อที่ข่าวแวดวงการทหารค่ะ กองพันรบพิเศษที่สองกรมรบพิเศษที่หนึ่งค่ายวชิราลงกรณ์ ตรวจความพร้อมด้านบุคลากรยานพาหนะและยุทโธปกรณ์ที่เกี่ยวข้องในการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้แก่ประชาชนตามนโยบายของกองทัพบก ที่ค่ายวชิราลงกรณ์ตำบลป่าตาลอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี พันโทรณชัยอภัยพันธ์รองผู้บังคับกองพันรบพิเศษที่สองกรมรบพิเศษที่หนึ่งพลร่มป่าหวาย มอบหมายให้ชุดปฏิบัติการพลเรือนขุนอาสาห้าสองสี่ ดำเนินการตรวจความพร้อมยานพาหนะ รถยนต์บรรทุกน้ำขนาด หกพัน ลิตรของหน่วยเพื่อเตรียมการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบในการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งตามนโยบายของกองทัพบก ด้วยการประสานความร่วมมือในรูปแบบประชารัฐกับองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนในพื้นที่จังหวัดลพบุรี เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรยานพาหนะและยุทโธปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้แก่ประชาชน ได้อย่างมีประสิทธิภาพและสอดคล้องกัน มาตรการรองรับฤดูแล้งในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามขีดความสามารถของหน่วย และความปลอดภัยของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ของหน่วย ซึ่งเมื่อได้รับการร้องขอก็เพื่อเป็นที่พึ่งให้แก่ประชาชนในทุกโอกาสตามนโยบายของกองทัพบกด้วย
ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกนึกถึงยาเพียแคมยาเพียแคมจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
ค่ะคุณผู้ชมคะ มาปิดท้ายกันที่ข่าวของสองสามีภรรยาค่ะ ฆ่ากันตายภายในห้องนอนนะคะสามีนั้นเปลือยกายค่ะแต่ว่าภรรยานั้นไปผูกคอเสียชีวิตภายในห้องน้ำ โดยเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยตำรวจเอกคัชรัตน์โสมนัสพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรโคกตูมลพบุรี รับแจ้งเหตุฆ่ากันตายที่บ้านเลขที่ สี่ทับแปด หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านหนองแฝกเลื่อม จึงได้รายงานให้พันตำรวจเอกนิวัฒน์การสิทธิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโคกตูมพร้อมนำกำลังฝ่ายสืบสวนพิสูจน์หลักฐานตำรวจลพบุรีแพทย์เวรโรงพยาบาลอานันทมหิดลกรมแพทย์ทหารบกและเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูได้ลงพื้นที่ตรวจสอบในจุดเกิดเหตุ ในบ้านเกิดเหตุนั้นอยู่ในซอยห่างจากถนนประมาณ ห้าสิบ เมตร อยู่บนเนื้อที่ประมาณสองงาน มีรั้วรอบขอบชิด มีบ้านปลูกอยู่สองหลัง ชั้นเดียว ติดพื้น หลังเกิดเหตุอยู่ติดรั้วประตูบ้าน ลักษณะเป็นประตูกระจกหน้าต่างทั้งหลัง เปิดเข้าไปดูที่ห้องโถง พบศพนางสาวธีรดาอินประจงอายุ สามสิบเอ็ด ปี ใช้สายไฟสีดำมัดกับคานเหล็ก แผ่นฝ้า ถูกทุบ กระเบื้องตกลงมาแตก ใช้แขวนคอตัวเอง ร่างห้อยตรงเตงอยู่หน้าประตูห้องน้ำ สูงจากพื้นประมาณ สอง เมตร ผู้ตายอยู่ในสภาพสวมกางเกงขาสั้นสีน้ำตาลใส่เสื้อชั้นใน โดยไม่สวมเสื้อ ส่วนภายในห้องนอนพบศพนายอานนท์ไข่รัศมี อายุ สามสิบเอ็ด ปี นอนเสียชีวิต สภาพนอนหงายอยู่บนพื้นข้างเตียงนอน ไม่สวมเสื้อผ้า มีผ้าห่มนวมลายสีน้ำเงิน ปิดทับอยู่ถึงหน้าอก มีบาดแผลถูกแทงด้วยอาวุธมีดเป็นแผลขนาดใหญ่ เข้าที่กลางอกสองแผล ราวนมซ้ายหนึ่งแผล นอนจมกองเลือดอยู่ ส่วนบนเตียงนอนพบรอยคราบเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือด พร้อมกับมีดหมอหรือมีดตัดหวายขนาด สิบหก นิ้ว กับมีดทำครัววางอยู่หนึ่งเล่ม มีรอยคราบเลือดติดอยู่ทั้งสองเล่ม คาดว่าเป็นอาวุธมีดที่ใช้ก่อเหตุ นอกจากนี้ยังพบของใช้ในบ้านกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณบ้าน เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนทราบว่าผู้ตายทั้งสองคนนั้น เป็นสามีภรรยาแต่งงานอยู่กินกันมา สิบสอง ปีแต่ไม่มีลูก ฝ่ายหญิงทำงานเป็นครูอัตราจ้าง สอนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลโคกตูม ส่วนสามีมีอาชีพขายปลาเค็มตลาดนัดโคกตูม สอบถามนายสุเทพไข่รัศมีอายุ ห้าสิบสี่ ปีพ่อของนายอานนท์ผู้พบศพคนแรก ได้เล่าให้การว่า ปกติลูกสะใภ้จะออกไปทำงานสอนหนังสือที่โรงเรียนทุกวัน แต่ตอนเช้าวันนี้เห็นรถลูกสะใภ้จอดอยู่ที่โรงจอดยังไม่ไปสอนหนังสือ ก่อนที่ตนกับภรรยาจะเดินทางไปซื้อปลาสดมาขายที่จังหวัดอ่างทอง แล้วกลับมาในช่วงบ่ายก็ยังเห็นรถยนต์อเนกประสงค์ของลูกสะใภ้จอดนิ่งอยู่ยังไม่ขยับไปไหน บ้านก็ปิดประตูล็อกและปิดม่านประตูหน้าต่างมิดชิด มองเข้าไปไม่เห็นใคร จึงได้โทรศัพท์ไปสอบถามลูกสะใภ้ที่อยู่ในบ้าน ตอบว่าวันนี้ได้ลางานเพราะว่านายอานนท์สามีไม่สบาย จนกระทั่งช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา หลังจากขายปลาเสร็จกลับมาจากตลาด มาถึงบ้านพักอีกครั้งก็ปรากฏว่าคราวนี้ สังเกตเห็นที่บ้านลูกชายยังคงปิดเงียบผิดปกติ หน้าต่างประตูไม่ยอมเปิดม่านให้ใครเห็น ตะโกนเรียกหลายครั้งไม่มีใครตอบรับ แถมโทรศัพท์เข้าไปหาคราวนี้ก็ไม่มีใครรับสาย เกรงว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้น จึงไปตามพ่อและแม่ของลูกสะใภ้มาช่วยกันเรียก จนต้องตัดสินใจงัดกระจกหน้าต่างบานเลื่อนห้องนอนหลุดออก จากนั้นตนเป็นคนปีนเข้าไปตรวจสอบดู ก็ถึงกับแทบช็อก เห็นลูกชายนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ที่พื้นห้อง พอเดินตามหาตัวลูกสะใภ้ก็พบร่างแขวนคอตายอยู่ที่หน้าห้องน้ำ ทุกคนเห็นสภาพแล้วต่างก็ตกใจว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นแบบนี้ เพราะว่าทั้งสองคนก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรรุนแรง แถมยังคบหากันมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม จนมาแต่งงานกันครองรักกันได้ สิบสอง ปีแล้ว ซึ่งยังคงติดใจว่าอาจจะมีคนนอกแอบเข้ามาทำร้าย ด้านนางสมพรอินประจงอายุ สี่สิบหก ปี แม่ของฝ่ายหญิงเล่าว่า ช่วงเมื่อวานนี้ลูกสาวยังไปหาไปหาซื้อที่บ้าน โดยนำส้มตำมานั่งกินด้วยกันอยู่กับตน และพูดคุยกันตามปกติไม่มีอาการอะไรผิดปกติเลย แต่ช่วงเช้าตนมาหาลูกสาวที่บ้าน แต่ก็ไม่พบ คิดว่าคงไปโรงเรียนแล้ว จึงไปหาที่โรงเรียนทราบจากครูว่าลูกสาวลาพักงานหนึ่งวัน จนกระทั่งมาช่วงเย็นมาตามดูอีกครั้งที่บ้านพร้อมกับพ่อแม่ฝ่ายชาย ก่อนที่พ่อดองจะตัดสินใจงัดหน้าต่างห้องไปตรวจสอบ จนพบร่างของทั้งสองคนเสียชีวิต ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ช่วยกันตรวจสอบร่องรอยที่เกิดเหตุพร้อมสอบปากคำญาติก็ไม่พบว่าทั้งสองคนมีปัญหาอะไรกัน แต่การเสียชีวิตคาดว่าสองผัวเมียคู่นี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง น่าจะเป็นคนลงมือฆ่ากันเอง แต่พุ่งไปที่ฝ่ายหญิงเป็นคนก่อเหตุลงมือ โดยใช้มีดแทงสามีจนเสียชีวิต ก่อนที่จะตัดสินใจปีนตู้กับข้าวห้องครัว และทุบฝ้าแตก เพื่อเอาสายไฟขึ้นไปมัดกับโครงเหล็ก ยึดฝ้า จากนั้นได้แขวนคอตนเองจนกระทั่งเสียชีวิต ขณะเดียวกันทางญาติยังติดใจการเสียชีวิตของสามีภรรยาคู่นี้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนสถานีตำรวจภูธรโคกตูม จึงนำโทรศัพท์ของผู้ตายทั้งสองคนมาถอดรหัสล็อกเปิดดูปรากฏว่า ไปพบข้อความในเครื่องโทรศัพท์มือถือของฝ่ายหญิง ได้พิมพ์ข้อความไว้ในโปรแกรม Messenger ข้อความว่า ขอโทษทุกคนที่ต้องทำแบบนี้ ปัญหามันมากมายหลายอย่าง สัญญากันไว้ว่าจะตายไปด้วยกัน โดนหลอกแต่คนไม่จริงใจ ผิดพลาดหลายๆอย่าง ขอโทษแม่ทั้งสองที่ทิ้งปัญหาไว้ให้ ถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้ลูกเกิดมาเป็นคนดีกว่านี้ ไม่สร้างปัญหาให้แม่ทั้งสองฝั่ง ขอให้ลูกอยู่ได้วัดอยู่ที่วัดเดียวกันเด้อ เอาลูกไปวัดเดียวกันด้วย ไปโรงเรียนเดียวกันด้วย และเอาหนูกลับมาบ้านด้วยกันเด้อ โดยข้อความนี้ยังส่งไปให้เครื่องของสามีอีกด้วย ช่วงเวลา หกนาฬิกายี่สิบสี่นาทีวันเดียวกันนี้เอง ซึ่งปัญหาฝ่ายหญิงส่งข้อความนั้นหลายคนก็ยังไม่รู้ว่าเป็นปัญหาจากเรื่องใด ซึ่งยังเป็นปริศนาอยู่ในขณะนี้ อย่างไรก็ตามหลังจากพบข้อความดังกล่าวทำให้ญาติโดยเฉพาะพ่อและแม่ทั้งสองฝ่ายหายข้องใจ เชื่อว่าผู้ตายทั้งสองคนน่าจะมีการฆ่ากันเอง โดยคาดว่าฝ่ายภรรยาน่าจะใช้มีดทั้งสองเล่มจ้วงแทงสามีจนเสียชีวิต หลังจากสามีเสียชีวิตแล้วภรรยาก็ตัดสินใจใช้สายไฟฟ้าเส้นใหญ่ จากนั้นปีนขึ้นไปบนตู้กับข้าวแล้วทุบกระเบื้องฝ้าเพดานจนแตกเพื่อเอาสายไฟมัดกับโครงเหล็กแล้วทำเป็นบ่วงแขวนคอตนเองให้ตายตามกับสามี ซึ่งเป็นตามคำสัญญาที่สองคนจะตายด้วยกัน โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานสาเหตุสองประเด็นคือเรื่องชู้สาวกับเรื่องหนี้สินที่มีค้างอยู่ไม่ว่าจะเป็นเงินที่กู้มาปลูกบ้าน กับเงินค่างวดรถจักรยานยนต์ที่ค้างอยู่สามเดือนและเรื่องชู้สาว เบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนได้รวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุไว้เป็นข้อมูลเพื่อนำไปตรวจสอบอีกครั้ง พร้อมกับมอบหมายให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูเคลื่อนย้ายศพส่งพิสูจน์สาเหตุการเสียชีวิตที่สถาบันนิติเวชธรรมศาสตร์รังสิตต่อไป
ศูนย์แปดหก ศูนย์สองหนึ่ง ศูนย์สองหนึ่ง
ไปอย่างนั้นเลย
หากินดีๆเนาะเป็นคนคนขายของตลาดนัดขาย
เป็นคนที่
ไม่มีหน้าไม่มี
กลับจากไอ้นั่นน่ะสี่ทุ่ม
ใช่เข้าบ้านตอนออกไปก็ไม่ไม่ได้สังเกตเขาแล้ว
ไม่ได้สังเกตเลย
รายงานไปฟังเรียนท่านผู้ใหญ่
กลับมาสามโมงเช้า
แวะไม่เห็น ครับก็เลยยังไม่รู้สาเหตุ ไม่ไม่ถึงของที่ของเห็นต้องมีคนผ่านเข้ามามันมันต้องเป็นคนคนในนี้เท่านั้นน่ะมันถึงจะทำอย่างนั้นได้
เดี๋ยวเตรียมของไอ้ชุด ดี เอ็น เอ นะสามชุด เดี๋ยว เดี๋ยวผม
ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่าแต่แต่กลางคงไม่ได้ทำนะ กลางไม่ได้ทำ
แค่มันจะ
ไม่ไม่ไม่น่าอ่าเดี๋ยวลองตัดสลายก่อนใช่ครับ
ไม่ถึงว่า
เอาแขนออกดิ
แขนใส่ผ้าเลย
สามเช้าหรือเย็นจ๊ะ
เช้าจ้า
สามโมงเช้านะประมาณเก้าโมงเขายังคุยกับป้าอยู่เลย
ใช่บอกว่าไปส่งแล้วโรงเรียนพี่ฟางนอนอยู่บ้านพี่ฟางไม่
มาถึงบ้านเนี่ยประมาณสามโมงกว่าแล้ว ก็มานั่งทำปลาอะไรเสร็จก็เกือบห้าโมงห้าโมง
ครับ ก็เลยถึงเอ้เห็นเงียบกันก็เลยเดินมาดู
ไม่ไม่ก็ไม่ได้มาดูเลย
เดี๋ยวเราจะ ให้มันเป็น
ไม่ไม่ข้างบนน่ะมันจะมีที่ดึงผ้าคือเป็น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  เป็นเป็นเป็นไอ้แผ่น
พี่ต้องเอา texture ลงไหมไม่ต้อง ของพี่อ่ะไม่ต้อง ดันเลยดันคนเลย
ใจนี้ พร้อมแล้วบอก
เอ๊ะ แบ่งแบ่งแบ่งคนนะ
ใจเย็นใจเย็นระวังนะ ระวังนะ
ลบลบลบ
คุณผู้ชมคะ รายละเอียดของข่าวทั้งหมดจากทีมข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีนะคะสำหรับการรายงานข่าวในวันนี้ หมดเวลาลงแล้วค่ะ ฝากข้อคิดไว้สักนิดสำหรับในช่วงเวลาของการดำเนินชีวิตค่ะ หนึ่งสมองกรองความคิดไม่ผิดพลั้งสองหูฟังสองตาดูรู้แก้ไข สองมือกำสองเท้าก้าวทางยาวไกล หนึ่งดวงใจมีศีลธรรมนำชีวี ช่วงเวลาของข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีหมดเวลาของการรายงานข่าวค่ะ คุณ Narongsuk พานังกาบบรรณาธิการข่าว ชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไป สวัสดีค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะนายแพทย์วรา